ถือโอกาสนะครับ Happy Birthday น้องนุกนะครับ ผมเป็นตัวแทน FC ที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านนะครับ ขอให้น้องนุกนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของ FC แบบนี้ตลอดไป แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานผลิตผลงานออกมาดีๆ แบบนี้เป็นที่ประทับใจ FC ที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ที่รับชมอยู่ตรงนี้ประมาณ 20,000 ท่านนะครับ ขอบพระคุณ 20,000 ท่านนะครับ ในไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ทั้งรายเดือนและก็รายวันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ผมอวยพรไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมอยากมี ของขวัญชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ให้น้องนุกนะครับ แต่ของขวัญชิ้นนี้นะครับ จะดิ้นได้แล้วก็พูดได้ด้วย เขาอยากมา บอกความรู้สึกนะครับ ใช้โอกาสนี้ บอกความรู้สึกน้องนุกนะครับ แล้วก็ผ่าน FC ผ่านทุกท่านที่นี่ให้น้องนุกนะครับ เรียนเชิญครับผม
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. โอ้ นี่ฟู คือ อันนี้ใครไปใช่ไหมเนี่ย ใครวะ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
โอ้ ลองเดินสิ ไป
ขอท่าเต้นนี่ขอท่าเต้น
<laughs> เอาเต้นสิ
ขอท่าเต้นดุกดิกดุกดิก
เดี๋ยวพอ ผมรู้ว่าเป็นไป มันเต้นแบบนี้คนเดียว
ใช่ไหม
ใช่
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ใครเอ่ย
กอดอุ่นๆคุ้นไหม กอดอุ่นๆคุ้นไหม
ไหนลองก่อนดิ
กอดอุ่นๆคุ้นไหม
อ้าแขนกอดเขาหน่อย
ใครเอ่ยใครเอ่ย
กินแบบนี้กับไปผู้เดียวแหละ
โอ้ นะครับผู้หญิง คนนี้นะครับ
ครับ
อยากใช้เวทีนี้นะครับในการ หลังจากที่อวยพรกันมาหลายพื้นที่แล้วล่ะวันนี้เป็นเกียรติสำหรับพื้นที่เวทีกลางแจ้งตรงนี้แล้วก็
อยู่ซื่อๆ
FC ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับของขวัญชิ้นนี้ผมแล้วก็
ครับ
นี่ตุ๊กตาชิ้นนี้แหละนะครับที่คิดกันมานะฮะว่าจะมาเซอร์ไพรส์น้องนุกในเวทีแห่งนี้นะครับ ถึงเวลาที่จะต้องเปิดแมสหรือยังครับท่าน ถึงเวลาที่จะต้องเปิดแมสหรือยังครับท่าน
เดี๋ยวครับ ก่อนที่จะเปิดแมส ลูกคอหอมหมีภูได้ไหม
ก่อนที่จะไม่ได้หอมใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเค เศร้ามาก อายหน่อยหมีภูอายหน่อย หมีภูอายนะหมีภูอาย เอาเป็นว่าครั้งหนึ่งเดือนปีหนึ่งเนี่ยได้แค่นี้ละเองอ่ะ
ครับ โอ้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
พร้อมที่จะเปิดแมสหรือยังครับท่านผู้ชมครับซาวมา นก น้องนกเป็นคนเปิดครับ
โอ้ ร้อนไหม คุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้
ผมอวยพรไปแล้วนะครับตอนนี้ให้น้องปายปายนะครับที่จะมอบความรู้สึกจากใจนะครับน้องปาย
ผมได้หอมด้วย อวยพร ขออวยพรก่อน
ก่อนที่ผมจะอวยพรเมื่อกี้ผมเกือบตกอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยน่ารักจังเลยวะ
อ้วนมากเลย
ไหนผมลองจับดูสิ
มันมีโอ่งอยู่ข้างในนี้
อันนี้มันเป็นโอ่งไหมเนี่ยผม ไม่ใช่อันนี้ขาตัวนี้
นี่มันเป็นโอ่งนี่ตรงนี้เนี่ย
นี่เป็นขาตัวนี้
มันเป็นโอ่ง
มันถอดเสื้อมันเห็นเลยวะ
มันเป็นชุดมันเป็นเซ็ต
เหรอ
สมมุติน้องนุกสมมุติว่าวันหนึ่งน้องปายอ้วนแบบนี้จริงๆเนี่ยน้องนุกยังจะรักหรือเปล่าครับผม
มันจะใช้คำว่ารักมันก็ไม่ได้ครับ คือเรามีความรู้สึกดีๆครับผม ก็อย่างที่นุกพูดตลอดว่ามากกว่าคนรู้จักมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟน ก็เราก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับถึงจะอ้วนขนาดไหน ผมก็ อยู่กับเขานี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก ก็อยู่ด้วยกันอยู่บ้านหลังเดียวกันไง อยู่บ้านหลังเดียวกัน
มา
ชีวิต 24 ชั่วโมงแทบจะอยู่ด้วยกันนะครับทั้งสองคนนี้
ครับ
เดินทางซ้อมนะฮะใช้ชีวิตอยู่ที่ค่ายด้วยกัน
มานี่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  พอเฮ้ย
ถึงเวลานะครับที่น้องปายจะต้องอวยพรให้นุกนะครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับผม
ครับผม
กอดคอหน่อยโอ้ยพอแล้วกอดคอแล้ว
โอ้ยอ c เซสซอรี่มันยังหลายอยู่ ก็วันคล้ายวันเกิดปีนี้ผมอวยพรประมาณ88รอบแล้วของเดือนนี้ วันเกิดปีนี้
เดี๋ยวนะ 88 รอบนี่คือตัดออกไปเลยหน้าเวทีนี่ประมาณ70
อ่ะ
รอบ อีก10 รอบนี่คืออยู่บ้านของเราสองคน
ฮะ อ๋อ แต่ผมก็ให้ของขวัญวันเกิดเขาไปแล้วนะ มันเป็นแหวนที่มันติดตัวผมมานานมาก แต่แหวนวงนั้นมันไม่ได้มีค่ามากมายอะไร ผมอาจจะไม่ได้ซื้อมาราคาแพงแต่มันเป็นแหวนที่ผ่านทุกช่วงเวลาของผม เวลาที่ผมร้องไห้เวลาที่ผมเศร้าเสียใจแหวนวงนั้นอยู่กับผมตลอด แล้วผมก็มอบให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็วันเกิดปีนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าผมยินดีและเต็มใจที่ได้เดินร่วมทางกับคุณมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมดังปรารถนา อนาคตอยู่ข้างหน้าก็ขอให้คุณทำมันให้เต็มที่และไปให้ถึงจุดหมาย ขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวต้องขอบคุณนะครับเนี่ย ขอบคุณพี่แปงขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมที่ช่วยกันทำ สิ่งดีๆแบบนี้ขึ้นมาขอบคุณพี่ๆวงฮิตฮอยขอบคุณป๊ายปาย ก็เฮ้ยกูจะเอาขึ้นมาทำไมล่ะ
โอ่งมันหนัก
โอ๊ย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 จะไปจับตรงนั้นสิ
เทียนเบิดแล้ว
แล้วก็รวยลายเขาไว้ คือ
อ่ะ
อยากจะขอบคุณเขานั่นแหละที่ได้เดินร่วมทาง ได้เดินด้วยกัน ได้มาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันได้เป็นคนที่รู้ใจกันนะครับ แค่มองตาก็รู้ใจแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าเราอยู่ด้วยกันมานานนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณคือเมื่อวานอึ้งมาก สำหรับแหวนวงนั้นนะครับ แหวนวงที่ เขาบอกว่าอยู่เขามานานแล้วนุกเห็นพี่ FC ไปทำลง TikTok ด้วยว่า อยู่กับปายมาโดยตลอดเลยนะเขาไปเอารูปตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ของปายมา มันก็มีแหวนวงนี้อยู่จริงๆด้วยแล้วเขาเมื่อวานเขาเดินเอามาให้นุกเห็นใน TikTok ใช่ไหม เมื่อวานนุกเหนื่อยนุกกลับมาจากงานแล้วนุกเหนื่อยนุก พี่เข้มมาส่งพี่เข้มพี่ป๊อปมาส่งแล้วพี่เข้มกับพี่ป๊อปก็กลับบ้านแล้วนุกนั่งอยู่มอไซค์นุกนั่งอยู่ตรงขาอย่างมอไซค์อ่ะนุกเหนื่อยจริงๆนุกเหนื่อยนุกก็นั่งอยู่ตรงนี้นั่งเล่นโทรศัพท์คือของบ่ทันได้ขนอย่างเลยนั่งเล่น สภาพหน้าตาอย่างเงี้ยอยู่ดีนุกก็งงอยู่ว่าหอดปั๊บเข่าห้องเลยมิดเลยอย่างสินะ แล้วอยู่ดีก็เดินออกมาปั๊บ นุก แล้วนุกก็จับขึ้นมาปั๊บ อยากให้นุกถ่ายเลย นุกจับปั๊บ นุกก็กดเลยกดอัน TikTok นะกดปั๊บถ่ายเลย อ่ะนุก อะไรนี่ไป ให้ของขวัญ แล้วก็เดินไปอย่างนี้นะปั๊บอ่ะให้ของขวัญไปอะไรนี่ไป ของขวัญ แล้วเขาก็เดินกลับไปปั๊บ แล้วอีกสักพักหนึ่ง เดินกลับมา ปั๊บมีโทรศัพท์มานั่งข้างๆนั่งเล่นโทรศัพท์ ไอเรานั่งอยู่ข้างๆเขา แล้วก็คิดในใจ จะเป็นมังถาไงข้างเนาะ อะไรก็นั่งอยู่ข้างๆขอบคุณนะสำหรับของขวัญน่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบพูดนี่ แต่ว่าอย่างนี้ เขาก็ รู้ไหมว่าแหวนวงเนี้ยอยู่กับผมมานานนะ ไม่ว่าผมจะร้องไห้ผม จะทุกข์ผมจะสุขแหวนวงนี้อยู่กับผมมาตลอดเวลาแต่ผมมอบให้กับคุณ แค่นั้นแหละ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเป่าเค้กก่อนเป่าเค้กก่อน
เทียนเบิดแล้วอ่ะ
ชมมาเป่าอย่างอันนี้ เทียนกับมี่ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นแหละขอบคุณ พูดได้ว่า